ในป่าหิมพานต์มีนางสองตน อยู่คนละฟากเขา ฝั่งตะวันออก นางนาคี สุรางค์นาคราชหางมรกต พิษร้ายแต่ใจเหงา ฝั่งตะวันตก นางกินรี วิมลรัตน์ปีกทอง ร้องเพลงกล่อมป่า แต่ไม่มีใครฟัง วันนี้ พายุใหญ่กำลังมา บ่อน้ำอมฤตของนาคี แห้งเหือด เจ้าแย่งน้ำของข้า นาคีโกรธจัด เลื้อยขึ้นเขา น้ำเป็นของสวรรค์ กินรีบินลงมา ทั้งสองเผชิญหน้า งูกับนก พิษกับปีก แล้วพายุก็พัดแรงขึ้น พายุซัดทั้งคู่ ตกลงหุบเหวลึก ที่นั่นมีดอกบุปผาราตรี ดอกไม้ที่เบ่งบานแค่คืนเดียว กลิ่นของมันทำให้เห็นใจกัน นาคีเห็นกินรีร้องไห้คนเดียว กินรีเห็นนาคีนอนขดในถ้ำมืด เจ้า เหงาเหมือนข้า ทั้งคืน ทั้งสองคุยกัน เราจะแบ่งน้ำอมฤต เราจะร้องเพลงด้วยกัน เราจะปกป้องหิมพานต์ด้วยกัน เมื่อดอกไม้ร่วงโรย คำสัญญาเริ่มต้น ทุกเช้า กินรีบินมาหางู ทุกค่ำ นาคเลื้อยขึ้นหานก ป่าหิมพานต์เงียบสงบ ไม่มีพิษ ไม่มีกรงเล็บ มีแต่เสียงหัวเราะของนาคีกับกินรี ตำนานมิตรภาพที่ไม่มีวันจบ